ปฏิบัติการพลิกชีวิต Money Makeover สนับสนุนโดยกองทุน BC เนียการลงทุนเพื่อความต่อเนื่องของทุกความสุข กองทุนบัวหลวง 026746488 กด 8 ลงทุนในกองทุนรวม โทร 026575757 บลจ.กรุงศรีเรื่องเงินเรื่องง่าย บลจ.ทหารไทย คู่ชีวิตการลงทุน โทร 1725 วางแผนการเงิน วางแผนชีวิต วางแผนอย่างมั่นใจ กับนักวางแผนการเงิน CFP ธนาคาร CIMB ไทยจำกัดมหาชน 026267777 บริษัทไทยเบเวอเรจจำกัดมหาชน The Circle of Happiness
กลับมาอีกครั้งกับงานตลาดนัดกองทุนรวม Mutual Fund Fair มือเก๋ามาได้หน้าใหม่มาดี เลือกลงทุนกับกองทุนที่ถูกใจ เริ่มง่าย 1,000 บาทก็ลงทุนได้ พร้อมรับโผกองทุนสำหรับมือใหม่ Your First Fund ซื้อขายสะดวกกับบลจชั้นนำ 15 แห่ง พร้อมสั่งซื้อขายออนไลน์ได้ในงาน ที่สุดกับสัมมนาเนื้อหาเด็ดของกูรูกองทุนตลอด 2 วัน งานตลาดนัดกองทุนรวม Mutual Fund Fair ศุกร์ที่ 29 และเสาร์ที่ 30 สิงหาคมนี้ 10 โมงเช้าถึง 5 โมงเย็นที่ตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทย จัดโดยโครงการให้เงินทำงานผ่านกองทุนรวม
สวัสดีค่ะ กลับมาคุยกันต่อนะคะ ในช่วงของ Money Makeover ปฏิบัติการพลิกชีวิตค่ะ คุณรัชพลเหล่าวานิชดิฉันสลินนาผู้เอี่ยมสวัสดีค่ะ คุณรัชพลคะ
สวัสดีครับ
เรามาดูการลงทุนในตลาดหลักทรัพย์ตอนนี้นะคะ ก็ตลาดบวกอยู่ 3.09 จุดนะคะ อยู่ที่ Index 1,545.45 จุดค่ะ มูลค่าการซื้อขายณเวลานี้ 14,468 ล้านบาทนะคะ 10 อันดับหลักทรัพย์ที่มีมูลค่าการซื้อขายสูงสุดนะคะ ตอนนี้ CPF ค่ะ 30 บาทนะคะบวกมา 1 บาท แล้วก็มีตัวทาคุนินะคะ3บาท 34 เข้าใหม่
เข้าใหม่เนี่ยใช่ไหม เป็นบริษัทส่งไอ้
1
LPG นี่ไง
ค่ะ บวกขึ้นมา1บาท72 สตางค์จากราคา IPO นะคะเดมโก้ค่ะ12บาท80ขึ้นลงไป 10 สตางค์ฐานไทย2บาท92 บวกไป 2 สตางค์ ธนาคารไทยพาณิชย์ค่ะ188บาท50นะคะ ตอนนี้ขึ้นมา 50 สตางค์จัสมิน6บาท40 ไม่เปลี่ยนแปลง แล้วก็ซูเปอร์9บาท15ค่ะ บวกมา 10 สตางค์ TTA 21บาท50 KTB 22บาท90 ไม่เปลี่ยนแปลงอันดับสุดท้ายคือโซล่า7บาท90 ตอนนี้ขึ้นมา 10 สตางค์ค่ะ
วันนี้เดี๋ยวคุยกับคุณเรืองวิทย์นันทาภิวัฒน์นะฮะอุปนายกสมาคมนักวางแผนการเงินไทย แล้วก็เป็นกรรมการผู้จัดการบริษัท
เอกวิทย์เวิร์คแพนเนอร์นะคะ
เอกวิทย์เวลแพลนเนอร์ ผมมี tips 8เรียกว่าอะไร8ข้อผิดพลาดที่ควรจะหลีกเลี่ยงถ้าคุณอยากจะมีความมั่งคั่ง อันนี้ไม่ได้หมายถึงรวยนะ
ค่ะ
นิยามของรวยเนี่ยบางทีมันพูดยากมั่งคั่ง wealthy นี่คือ มีอิสรภาพทางการเงินอ่ะ
ค่ะ
ง่ายๆนะฮะคือชิวๆได้นะ
ค่ะ คือ สบายสบาย เดี๋ยวช่วงหน้ามาดูกันว่า8ข้อที่จะต้องควรจะหลีกเลี่ยงนั้นมีอะไรกันบ้างค่ะ
ดี
ปฏิบัติการพลิกชีวิต Money Makeover สนับสนุนโดยกองทุน BC เนียการลงทุนเพื่อความต่อเนื่องของทุกความสุข กองทุนบัวหลวง 026746488 กด 8 ลงทุนในกองทุนรวม โทร 026575757 บลจ.กรุงศรีเรื่องเงินเรื่องง่าย บลจ.ทหารไทย คู่ชีวิตการลงทุน โทร 1725 วางแผนการเงิน วางแผนชีวิต วางแผนอย่างมั่นใจ กับนักวางแผนการเงิน CFP ธนาคาร CIMB ไทยจำกัดมหาชน 026267777 บริษัทไทยเบเวอเรจจำกัดมหาชน The Circle of Happiness
เวลาลงทุนความสำเร็จที่ได้รับต่อเนื่องและนานพอคือสิ่งสำคัญ กองทุนบัวหลวงมีความสำเร็จตลอด 23 ปีที่ผ่านมา ล่าสุดกับ 6 รางวัลกองทุนรวมยอดเยี่ยมได้แก่ บัวแก้ว บัวแก้ว 2 บัวหลวงตราสารทุน RMF บัวหลวง LTF บัวหลวง LTF 75 จากการเงินธนาคาร และบัวหลวงตราสารหนี้ RMF จาก Morningstar Thailand ธนาคารกรุงเทพโทร 1333 กองทุนบัวหลวงโทร 026746488 กด 8 การลงทุนมีความเสี่ยงผู้ลงทุนควรศึกษาข้อมูลคู่มือภาษีก่อนการตัดสินใจลงทุน ผลการดำเนินงานในอดีตไม่ได้ยืนยันถึงผลการดำเนินงานในอนาคต
ปฏิบัติการพลิกชีวิต Money Makeover
คุยกับคุณเรืองวิทย์นันทาภิวัฒน์นะคะอุปนายกสมาคมนักวางแผนการเงินไทยค่ะสวัสดีค่ะคุณเรืองวิทย์ค่ะ
คุณเรืองวิทย์ครับ ไม่
เดี๋ยวเช็คสายก่อนเนาะ8ข้อที่ว่านี่คุณรัชพลมาจากไหนคะ
อ๋อเป็นบล็อก ชื่อ Entrepreneur
Entrepreneur
ก็คือเนี่ยผู้ประกอบการ
ผู้ประกอบการนะคะ
รายย่อย ผู้ที่รักอิสระทั้งหลายนะฮะ
ค่ะ
ก็มีเอาไปกันก่อนเลยแล้วกันนะ8ข้อข้อที่1เนี่ยนะ เป็นเรื่องที่ผมก็พูดบ่อยๆเหมือนกันที่ผมชอบใช้คำว่า life is begin at the end of comfort zone เนี่ยยังจำได้ไหม
อืม จำได้
คือเขาบอกว่า คนที่มักจะผิดพลาดในการที่จะ แสวงหาความมั่งคั่งให้ตัวเองเนี่ยเพราะว่า
อืม
พอไปถึงจุดหนึ่งแล้วเนี่ยจะอยู่ใน comfort zone อยู่ในดินแดนแสนสบาย
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็มีความรู้สึกว่าเฮ้ยเนี่ยมันดีที่สุดแล้วจะไปดิ้นรนอะไรอีกกับชีวิตมากมายนะ
อืมอืม
ก็จะอยู่ใน comfort zone แบบเนี้ยแต่ว่าคนพวกนี้ยังไม่เข้าใจคำว่า
อืม
financial freedom ว่าให้ทำยังไงที่จะมีอิสรภาพทางการเงินไอ้ comfort zone ที่คุณอยู่เนี่ยบางครั้งเนี่ย คุณอาจจะคิดว่าณบัดนาวมันดีแต่จริงๆแล้วในอนาคตที่ ยาวไกลเนี่ยคุณอาจจะไม่ได้เตรียมความพร้อมอะไรไว้เลยนะเพราะฉะนั้นก็
อืม
เขาก็แนะนำข้อแรกว่าอย่าเอาตัวเข้าไปอยู่ใน comfort zone นะให้ มองออกไปข้างหน้ากล้าก้าวออกมาสักทีนะฮะ
จริงๆ comfort zone กับ fear zone นี่ใกล้กันไหม
คล้ายกันก็ใน
เนาะ
comfort zone เนี่ย fear ก็เป็นสิ่งหนึ่งคนที่ไม่กล้าก้าวออกมาจาก
อืม
comfort zone เพราะกลัวไงนะ
ค่ะ
หรือว่า กลัวความล้มเหลวกลัวความผิดพลาดอะไรต่างๆกลัวคนอื่นมองดูไม่ดี
กลัวความผิดพลาด เหมือนคำถามยอดฮิตเวลาจะลงทุนในหุ้นหรือกองทุนว่า จะเจ๊งไหมจะขาดทุนไหม
กลัวนู่นกลัวนี่ไปเรื่อยนะฮะ
ก็ไม่ได้ก้าวออกมาสักทีบางที comfort zone ก็อาจจะมองได้เป็นความขี้เกียจก็ได้นะคะคุณเรืองวิทย์มาแล้วสวัสดีค่ะ
ครับอ่ะคุณเรืองวิทย์มาแล้วสวัสดีครับ
สวัสดีครับคุณเซลินาครับ สวัสดีครับคุณรัชพลครับ
ค่ะ กำลังคุยกัน comfort zone อยู่ค่ะ
ผมกำลังคุยเกี่ยว กับ 8ข้อผิดพลาด
อ่า
ที่คนมักจะเป็นกันในการที่มันไปทำลายอุปสรรคการที่จะไปหนทางไปสู่ความมั่งคั่งว่าง่ายๆ
ครับ
ข้อแรกเนี่ยก็พูดถึงเรื่องว่าคนเราชอบเอาตัวเองเข้าไปอยู่ใน comfort zone ฮะ
เออ
แล้วก็กล้าไม่กล้าทำอะไรต่างๆนานาก็อยากจะอยู่ในดินแดนแสนสบายอย่างนี้ไปเรื่อยๆมันก็ทำให้
ครับ
บางครั้งไอ้การวางแผนทางการเงินมันต้องมองไปในอนาคตบางทีอยู่กับปัจจุบันตลอดเวลาเนี่ยบอกตรงนี้มันดีแล้วตรงนี้มันดีแล้วก็อยู่อย่างเงี้ยนะฮะ
อืม อืม
ครับ
แต่ก็ลืมที่จะคิดถึงว่าข้างหน้าอย่างเรื่องการวางแผนเพื่อเกษียณอย่างเงี้ยนะชัดเจน
ค่ะ
อืม
ก็สองอันนี้เป็นเรื่องที่อาจจะต้องดีเบตกันนิดหน่อย เรื่องของdiversification ก็คือการกระจายการลงทุน
ค่ะ
ครับ
บางตำราเนี่ยนะ ที่ผมจะอ้างถึงเนี่ยในบล็อกของตองเปเนอร์เนี่ยเขาบอกว่าการเอาไข่ไปอยู่ในหลายๆตะกร้าในทัศนะของ
อืม
การเส้นทางไปสู่ความมั่งคั่งเนี่ยเขาบอกว่ามันอาจจะไม่ดีเสมอไป
เออ
เขาบอกว่ามันต้องโฟกัส
อ๋อเหรอเอากระจายความเสี่ยงไม่ดีหรอกเหรอ
คือเขาบอกว่า concept เขาก็คือเขาอ้างแอนดรูว์คาร์เนกี้เลยนะเขาบอกว่าเนี่ยถ้า
ค่ะ
you put all your eggs in one basket and then wash the basket ก็คือว่า
อืม
เอาไข่เนี่ยไปอยู่ในตะกร้าใบเดียวก็ได้แต่ว่า
อืม
ดูแลมันให้ดีๆ
อื
เดี๋ยวมันก็เติบโตได้
ม ค่ะ
ซึ่งผมมานั่งคิดนะไม่รู้เห็นตรงกับคุณเรืองวิทย์ไหมก็คือถ้าเรามองไอ้บาสเกตที่ว่าเนี่ยเป็นระยะสั้นระยะกลางระยะยาวเนี่ยมันจะชัดขึ้น
อืมค่ะ
อย่างที่เราพูดกันเสมอเพราะว่าถ้าระยะยาวเราบอกเฮ้ยต้อง
ครับ
diversification อ้าวเราก็ใส่ทั้งหุ้นทั้งทองทั้ง
อืม อืมอืม
ตราสารหนี้เข้าไปเยอะแยะ
ก็จัดให้อยู่ในหนึ่งตะกร้าไปเลยอย่างนี้ใช่ไหมคะ
มันจะได้มีโฟกัสมัน
อืม
อืม
ทำนองนั้นไหมฮะ
ครับก็มันก็เป็นอย่างนั้นนะคือผมคิดว่า อย่างที่คุณรัชพลว่าไว้เนี่ยน่าจะเป็นสิ่งที่ดีคือว่าเราต้องดูสั้นกลางยาวก่อนคือว่า
อืม
เพราะว่าไอ้คำว่ายาวเนี่ยเราไม่รู้ว่ามันจะอะไรจะเกิดขึ้นถูกไหมครับ
อืม
เพราะนั้นเราน่าจะมีอะไรหลายๆอย่างหรือเปล่า
อืม
ในทางตรงกันข้ามเนี่ยนะครับ เราค่อนข้างจะมีความชัดเจนอย่างหนึ่งนะครับว่าในระยะ1 ปีข้างหน้ามันจะเป็นอะไรยังไงบ้างแล้วเราต้องการความแน่ชัดเนี่ยเพราะนั้นเราก็น่าที่จะมีอะไรที่มัน
อืม
เป็นส่วนใหญ่เนี่ยมันอยู่ในที่ที่เดียวที่เราจะจับตามองมันได้แล้วเราก็ค่อนข้างจะมั่นใจมัน
อืม
อืม
นะครับ
อืม
ก็อาจจะเป็นอย่างนั้นก็ได้
อืม นะฮะอันนี้คือข้อการกระจายการลงทุนนะฮะ
ค่ะ
ครับ
ข้อ3นี่เขาบอกว่า depend on one income flow
โอ้อันนี้เสี่ยงสุด
อันนี้มีความเสี่ยงสูงสุดเหมือนคุณสลีนาตอนนี้
สูงสุดใช่ค่ะกำลังลำบากลำบนอยู่ตอนนี้ค่ะชีวิต
ครับ ครับ
ความเสี่ยงสูงจริงจริงๆเลยนะคะคุณเรืองวิทย์มีรายได้ทางเดียวเนี่ยพอมัน
ครับ ใช่
เกิดอุบัติเหตุชีวิตไปนี่ก็ จะต้องหาหนทางใหม่แล้วช่วงที่จะต้องหาหนทางใหม่นี่มันก็รู้สึกอึดอัดว่าแบบแหมเราไม่คุ้นไม่ชินอะไรอย่างเงี้ย
อืม
อืม
นะครับ
นี่อันนี้เป็นสิ่งที่มนุษย์เงินเดือนมักจะเป็นไง
ค่ะ
ครับ
คือไปมองแล้วก็จะคิดถึงเอคิโยซากิคือเป็นพวก
ครับ
อ่า
active income ก็ใช้เดือนต่อเดือนเดือนต่อเดือนไปเรื่อยๆแล้วก็มีไม่รู้มีความเชื่อว่า
อืมอืม
จะได้รับการจ้างไปตลอดชีพเหมือนญี่ปุ่นเขาไงไม่ทราบแต่ที่ประเทศไทยเนี่ยไม่ใช่อย่างนั้น
อืม
อืม
นะ ถึง
ครับ
อืม
เวลาเนี่ยเขา lay off เขา lay off
ดิฉันว่าข้าราชการเนี่ยจะเป็นเยอะ
เอ๊ะการบินไทยเนี่ยจะโดนปลดตั้งเท่าไหร่นะจะให้ early
อืม
นั่นน่ะสิ
retire กันเนี่ย
ค่ะ
นะ
นะฮะ เพราะฉะนั้น
คือ
เชิญฮะ
เปล่าคือผมคิดว่าในโดยเฉพาะในช่วงยังหนุ่มยังสาวเนี่ยนะครับ
ฮะ
มันเป็นช่วงที่เรามีกำลังวังชาเหลือเฟือเนี่ยแหมมันน่า
ค่ะ
อืม
ที่จะทำอะไรได้หลายๆอย่างเหมือนกันนะ
อืมใช่
อืม
นะฮะแล้วก็เป็นการเรียนรู้ด้วยอ่ะจะบอกว่าทำหลายๆอย่างก็ใช่แล้วก็มันก็ไม่คงไม่ใช่ทุกอย่างหรอกที่จะประสบความสำเร็จ
อืม
แต่อย่างน้อยที่สุดเรามีเวลาที่ล้มแล้วเรามีเวลาที่จะลุกขึ้นมาได้ด้วย
อืม
แล้วเรา
ใช่
อืม
ก็จะมีประสบการณ์นะครับเราก็มี กำลังวังชาที่จะต่อสู้ต่อไปมันน่า
อืม
อืม
ที่จะใช้ไอ้ตรงเนี้ยเป็นจุดเริ่มต้น
มันก็ของบางอย่างมันต้องมีทักษะใช่ไหม
ค่ะ
ทุกคนมันอยากเป็นเจ้าของกิจการเองกันทั้งนั้นแหละถ้าไป
ใช่
อืม
อืม
ถามหัวใจมนุษย์เงินเดือนทั้งหลายเพราะไม่มีเจ้านายเป็นนายตัวเอง
อืม
แต่ว่ากว่าจะไปถึงจุดนั้นได้เนี่ยยูก็เป็นลูกจ้างก่อนแล้วถ้ายู
อืม
ครับ
อยากจะเป็นเจ้าของกิจการยูอาจจะเริ่มเล็กๆคู่ขนานไปบ้างก็ได้นะฮะ
ครับ
คุณอย่าว่าอย่างนั้นงี้นะเมื่อวานดิฉันไปซื้อชาไข่มุก แล้ว
อืม
เออ
เขาก็ติดป้ายคุณเรืองวิทย์บอกว่ารับสมัครพนักงานนี่โทรไปนี่
อืม
ครับ
อาจจะฉันมาคันปากจริงอยากจะถามว่าทำอะไรคือแบบไหนๆเราก็มีเวลาเยอะช่วงนี้ไง
อาจจะไปขายใช้ไข่มุก
เป็นลูกจ้างชาไข่มุกหน่อยคืออย่างน้อยเป็นประสบการณ์คือจะให้กระโดดไปเป็นเจ้าของเลยเนี่ยมันคงลำบากแต่ว่า
อ๋อ อ๋ออ๋อ
อ่า
ถ้าเราไม่ได้เกี่ยงงานคือดิฉันว่ามันก็น่าสนุกดีนะอ่ะอย่างน้อยก็ไปทราบขั้นตอนอะไรต่างๆกำลังคิดอยู่เหมือนกันค่ะ
อืม อืม
ครับ
ข้อสี่อันนี้ก็เป็นเรื่องยอดฮิตที่มักจะเกิดข้อผิดพลาดในเส้นทางไปสู่ความมั่งคั่งเนี่ยคือชอบเอาตัวไปเทียบกับคนอื่น comparing to others
อืม
เช่นสมมตินักลงทุนเนี่ยจะเป็นเยอะ คือลงทุนพร้อมๆกันเนี่ยโดยสมมติด้วยจำนวนเม็ดเงินเท่ากันเนี่ยเขาอาจจะบางทีเขาแจ็คพอตเขาไปได้หุ้นตัวดีอะไรยังไงมาไม่รู้แล้วเขา
อืม อ่า ถูกตัวอะไรอย่างนั้น
อืม
เราก็คราวนี้ตามแห่แล้ว
อืม
เราก็จะเปรียบเทียบตัวเองอยู่ตลอดเวลาว่าทำไมเราไม่ได้เหมือนเขาทำไมแล้วก็เป็นทุกข์นะ
ค่ะ อืม
เผลอๆก็ไปซื้อตามเขาตอนหลังก็ติดยอดดอยซะอีก
เอาเป็นไม้สุดท้ายซะอย่างนั้น
อืม
อื
ข้อ5เขาบอกว่าอันนี้คล้ายๆกัน investing in trends นะ อันนี้เขาอาจจะหมายความรวมถึงเจ้าของกิจการต่างๆอะไรเช่นเนี่ยคุณพูดถึงชาไข่มุกเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
คิดชาไข่มุกกันทั้งบ้านทั้งเมืองอ้าว
เยอะมาก แต่ก่อนดิฉันไม่ทานเลยนะ
ลงชาไข่มุกกันหมด
ไม่ชอบเลยไม่ทานจนมีวันไปชิมเอ๊ะอร่อยดีแล้วก็เริ่มไปชิมร้านนั้นร้านนี้เอ๊ะชักเข้าท่าก็เลยปรากฏว่าญาติๆเองก็มาเปิดขายเหมือนกันค่ะคุณเรืองวิทย์รถเข็นก็มีคุณรัช
เออ
ก็นั่นแหละสิ
พลอืม
หรือขายของออนไลน์อย่างเงี้ย
อ่า
ก็ระบาดไปทั่วทุกหัวระแหงนะฮะก็อะไรเงี้ยก็คือตามเทรนด์เข้าไปเรื่อยเนี่ยแล้วบางทีมันก็ไม่ได้น้ำได้เนื้ออะไรเท่าไหร่นะฮะ
ค่ะ อืม
อืม
ข้อ6อ่ะก่อนพักสักนิดนึงกันก็คือtrusting without proof อันนี้เป็นกันทั้งทุนเหมือนกัน
อืม
คือไปเชื่อโดยที่ไม่พิสูจน์
โหโดยเฉพาะเชื่อข่าวอืม
อ่า
นะแมงเม่าทั้งหลายเนี่ยนะ
อืม
ชอบ story แมงเม่าที่ชอบ story
อันนี้แน่นอน
แล้วก็ชอบนักเล่านิทานถ้าใครเขามาเล่านิทานให้ฟังว่าอุ้ยนี่มันจะรวมกับไอ้นี่แล้วมันจะทำไอ้นั่นมันจะทำให้เติบโตมันจะ turnaround มันจะนู่นจะนี่เนี่ยนะ
จะซื้อกิจการนั้นนู่นนี้อืม
อืม
หูผึ่ง
ค่ะ แล้วสุดท้ายเจ้าของกิจการก็ออกมาบอกว่าข่าวนั้นไม่จริง มักจะเป็นเช่นนี้ในช่วงหลังแต่หุ้นไปถึงไหนแล้วนะคะ
และหลังจากนั้นมันก็จะเป็นจริงตามนั้นด้วยเหมือนกัน
ใช่แล้วสักพักก็จะเป็นจริงอย่างนั้นนะคะเดี๋ยวช่วงนี้เราพักสักครู่ค่ะช่วงหน้าเหลืออีก2ข้อนะคะมาดูว่าอะไรที่คุณจะหลีกเลี่ยงกันค่ะ
ปฏิบัติการพลิกชีวิต Money Makeover สนับสนุนโดยกองทุน BC เนียการลงทุนเพื่อความต่อเนื่องของทุกความสุข กองทุนบัวหลวง 026746488 กด 8 ลงทุนในกองทุนรวมโทร 026575757 บลจ.กรุงศรีเรื่องเงินเรื่องง่ายบลจ.ทหารไทยคู่ชีวิตการลงทุนโทร 1725 วางแผนการเงินวางแผนชีวิตวางแผนอย่างมั่นใจกับนักวางแผนการเงิน CFP ธนาคาร CIMB ไทยจำกัดมหาชน 026267777 บริษัทไทยเบเวอเรจจำกัดมหาชน The Circle of Happiness
เวลาลงทุนความสำเร็จที่ได้รับต่อเนื่องและนานพอคือสิ่งสำคัญกองทุนบัวหลวงมีความสำเร็จตลอด 23 ปีที่ผ่านมาล่าสุดกับ 6 รางวัลกองทุนรวมยอดเยี่ยมได้แก่บัวแก้วบัวแก้ว 2 บัวหลวงตราสารทุน RMF บัวหลวง LTF บัวหลวง LTF 75 จากการเงินธนาคารและบัวหลวงของตราสารหนี้ RMF จาก Morningstar Thailand ธนาคารกรุงเทพโทร 1333 กองทุนบัวหลวงโทร 026746488 กด 8 การลงทุนมีความเสี่ยงผู้ลงทุนควรศึกษาข้อมูลคู่มือภาษีก่อนการตัดสินใจลงทุนผลการดำเนินงานในอดีตไม่ได้ยืนยันถึงผลการดำเนินงานในอนาคต
บลจ.กรุงศรีได้รับรางวัลจาก Morning Star และ Money and Wealth ต่อเนื่องกัน 5 ปี สูงสุดเป็นอันดับหนึ่งรวม 9 รางวัล รางวัลจาก Morning Star
กองทุนตราสารหนี้ระยะกลางและยาวยอดเยี่ยมปี 57 ปี 56 และปี 52 กองทุนหุ้นขนาดใหญ่ยอดเยี่ยมปี 55 กองทุนหุ้นขนาดกลางและเล็กยอดเยี่ยมปี 55 และปี 53
รางวัลจาก Morning Star และ Money and Wealth
LTF ยอดเยี่ยมปี 55 และปี 53 RMF ประเภทตราสารแห่งทุนยอดเยี่ยมปี 53
ลงทุนอย่างมั่นใจเลือกบลจ.กรุงศรีโทร 026575757 หรือสาขาธนาคารกรุงศรีผลการดำเนินงานในอดีตของกองทุนรวมไม่ได้เป็นสิ่งยืนยันถึงผลการดำเนินงานในอนาคต รางวัลดังกล่าวไม่มีความเกี่ยวข้องกับการจัดอันดับของสมาคมจัดการลงทุนแต่อย่างใด การลงทุนมีความเสี่ยงผู้ลงทุนควรศึกษาข้อมูลและคู่มือภาษีก่อนตัดสินใจลงทุน
ปฏิบัติการพลิกชีวิต Money Makeover
Money Makeover ในช่วงนี้นะคะ กลับมาคุยกันต่ออีก2ข้อที่เหลือ
อีกสองข้อนะฮะก็ข้อ 7นี่คือ
ครับ
saving to save ก็คือออมแบบ กลัวแบบนี้เลยพยายามจะให้มัน safe ที่สุดให้ปลอดภัยที่สุด
เอาปลอดภัยไม่เสี่ยง
ก็เลยเนี่ยไปอยู่ในบัญชีออมทรัพย์
แล้วเป็นไง
ออมทรัพย์หมด
เผลอๆติดลบเอาอืม
อ่า
ก็ไปไปมาๆเงินมันก็เลยไม่ได้ทำงานเลยมันไปจับมันขังไว้อยู่ในนั้นมัน
อืม
ครับ
ทำงานแบบอึดอัดอึดอัดได้ทีละนิดทีละหน่อยนะฮะ
ค่ะ ค่ะ
อืม ครับ
ข้อสุดท้ายนี่คุณสลินาอาจจะเป็น
คือ
pretender spender
หมายถึงไง
ก็อยากแบบอยากดูดีอ่ะ
โอ้ยไม่อยากแล้วเดี๋ยวนี้
ฉันก็ต้อง pretend ว่าฉันเป็น
<laughs> มันดีอยู่แล้วโอ้ไม่โอ้ไม่โอ้ยพี่เทนว่าเป็นนักช็อปเพื่อ
นักช็อป เนี่ยเป็น spender พวกคือทำให้เห็นเหมือนกับว่า
ฉัน
รวยฉันรวยฉันรวย
พลังซื้อเยอะอย่างเงี้ยเหรอคะ
ฉันมีพลังซื้อ
ไม่อะค่ะ
iPhone 6 จะออกฉันต้องซื้อ
อ๋อไม่อะค่ะไม่
อืม
อืม
เสื้อผ้าเซลล์เดี๋ยวนี้ยังเมินนะคะคุณนางวิทย์
นะ นะฮะ
มาสนุกกับการหาของเก่าใส่อย่างนั้น
เออดี
อืม
อืม
กว่า
ดีกว่านะ
นะฮะคือ
แต่ก็ต้องเปลี่ยนตามสถานการณ์
อันเนี้ยคือประเภท รสนิยมสูงแต่ว่ารายได้ต่ำใช่ไหม
รายได้ต่ำค่ะ
อืม
อืม
ไอ้คุณนางวิทย์ว่าดิฉันหรือเปล่าคะหรือยังไง
อืม
ไม่ใช่ คือ ไม่แต่จริงๆสมัยนี้มีนะคุณรัชพลคุณสลินาทราบใช่ไหมว่าสมัยนี้เนี่ยเขามีธุรกิจประเภทแบบให้เช่าแบรนด์เนมอ่ะ
อ่า ค่ะ
อ่าใช่ใช่
ค่ะ
เนี่ยเขาบอกว่า รู้สึกยอดฮิตมากเลยเพราะว่า
เช่ากระเป๋า
นะคนที่เรียกว่ารสนิยมสูงแต่รายได้ต่ำเนี่ยมีเยอะ
ค่ะ
อืม
ครับ
เวลาจะไปงานไปปาร์ตี้กับเพื่อนอย่างเงี้ยนะคะ
อืม
นะครับก็ไม่รู้เหมือนกันนะอันนี้ไม่รู้ว่าเราจะมองว่าเป็นการบริหารจัดการเงินที่ดีสำหรับคนที่ไปใช้บริการหรือเปล่าแต่
ค่ะ
อืม
บางคนเขาอาจจะบอกว่าแหมก็ลดรสนิยมที่สูงๆลงมามันก็ใช้ได้แล้วอ่ะนะครับ
อืม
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 แต่ก่อนก็จะมียุคหนึ่งที่เด็กนักศึกษาเนี่ยจะต้องไปเช่ากระเป๋าไปโรงเรียน
เอาเหรอ
อ๋อโอ้ยมียุคหนึ่งเป็นข่าวดังเลยคุณรัชพล หมดเงินแบบการเช่ากระเป๋าเนี่ยหลุยส์วิตตองชาแนลอะไรพวกเนี้ยอืม
อืม อืม อืม
นะ
ผมเห็นวันก่อนเนี่ยผมเห็นซึ่งผมว่าเข้าท่าดีนะ
อืม
ให้เช่าชุดเพื่อนเจ้าสาว
อ๋อชุดราตรีชุดอะไรพวกเนี้ยใช่ไหมมีเดี๋ยวนี้ผู้หญิงไปงานไม่ค่อยตัดชุดซื้อกันแล้วนะคะคุณเรืองวิทย์เพราะบางทีมันใส่
เออ เออ อืม
อ๋อครับ
ได้ทีเดียว
อืม
ครับ
ไปเช่าแถวบ้าน
เออ
อืม
แต่ว่าคือมันก็ถือว่าก็ใช้ได้นะถ้า
เอออย่างเงี้ยดี
ค่ะ
เกิดพูดถึงเรื่องของการบริหารเงินนะครับ
อืม
เพราะว่าก็ไม่จำเป็นต้อง ไปซื้ออะไรซึ่งเราใช้ได้แค่ครั้งสองครั้งถูกไหมครับ
ใช่เสียดายสตางค์
อืม
ต้องทีไปซื้อมาแล้วสมมติพอไปงานหน้าจะใส่ซ้ำเหรอก็แหมมันเพื่อน
แพงด้วย ไม่ได้แล้วค่ะ
ไม่ได้
ฝูงกลุ่มเดียวกันอีก
อ่า
เอ้ยเสียฟอร์ม
แล้วบางทีเห็นรูปในไอจีลงไปแล้วนี่เธอ
เออใช่ไหม
อืม
อืม
นะ
อ้าวอันนี้ก็เป็น8ข้อผิดพลาดที่
อืม
คนทั่วไปมักจะเป็นนะแล้วก็ทำให้เส้นทางสู่ความมั่งคั่งมันสะดุดหยุดลงนะฮะ
ค่ะ
คือผมเนี่ยติดใจผมก็ยังจะเน้นอยู่ทางด้านข้อที่7เนี่ยนะข้อที่7ที่บอกว่า saving to save เนี่ยคือหมายความว่าแหมบางคนเนี่ยนะน่าเสียดายใช่ไหมครับ
อืม ฮะ
ที่ว่าอุตส่าห์ออมเงินได้หมดแล้วนะครับแต่ไอ้ขั้นต่อไปเนี่ยทำไม่เป็นก็คือ
อืม
ค่ะ
อืม
หมายความว่าถึงเรื่องของการลงทุน
อืม
นะครับ คือทำอันเนี้ยคือในระยะสั้นเนี่ยไม่มีปัญหานะฮะเพราะว่าก็จะมีเงินที่เรียกเงินฉุกเฉินอยู่พอสมควรถูกไหมครับ
อืม
แต่เพียงแต่ว่าพอจะเกษียณเนี่ย มันไม่สามารถเกษียณมีความสุขได้
อืม
เพราะว่ามันจะมีน้อยเกินไป
ใช่ฮะ
เพราะว่าตอนที่เราสามารถที่จะลงทุนได้ในระยะเวลาในการลงทุนได้ 10-20 ปีเนี่ยเราดันไป มีความขี้กลัวแล้วก็จมปลักอยู่กับอัตราดอกเบี้ยเงินฝากประมาณ
อืม
3% ต่อปี
อืมอืมอันนี้ฝากประจำอะไรพวกเนี้ยนะ
ใช
อืม
่
ไม่นับว่าถ้าไปอยู่ออมทรัพย์นี่ยิ่งแล้วใหญ่เลย
อืมไม่กระดึบไปไหนเนาะ
ยิ่งไปกันใหญ่
อืม
ครับ
อืม
ฮะ
โดยเฉพาะผู้สูงวัยทั้งหลายนะที่ทำงานมาทั้งชีวิตแล้วสุดท้ายแบบพอเปิดกระปุกอ้าวไม่ค่อยไปไหนไม่ค่อยงอกเงย
อืม ครับ อืม
ครับ
แต่นี้ก็ตื่นตัวขึ้นเยอะนะอย่างสัปดาห์หน้าเนี่ยผมอาจจะต้องลาคุณวันหนึ่งอ่ะ
ค่ะ อาเชิญค่ะ
ก็ต้องไปพูดให้ทาง
อ๋อที่งานใช่ไหมคะ
ปูนอินทรีเขาเชิญไปที่โรงงานสระบุรีเลย
อืม โอ้ย
ให้ไปพูดกับ
นะ พนักงาน
พนักงาน2 วันเลย
อืมดีเป็นวิทยาทาน2 วันเลยเหรอคะ
อืม
เนี่ยดีจังเลยคุณรัชพลฝากไปก่อม็อบเลยแล้วกัน
ครับ <laughs>
<laughs> ผมชอบไปก่อม็อบนะหลังๆมาเนี่ยสมาชิก
รับแรงงานใช่ไหมอ่า
กองทุนสำรองเลี้ยงชีพเนี่ย
อ๋อ
ค่ะ
นะครับ
อ่าอ่าอ่า
เอาเลยค่ะ
ใช่ไหมเขาต้อง
อืม
เป็นสมาชิก เนี่ยกองทุนสำรองเลี้ยงชีพแน่นอน
อืม
ค่ะ
แต่เขาไม่เคยได้ดูเงินของเขาเลย
อืม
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 นะครับพนันได้ว่าไม่มีใครดูเงินของเขาอะอย่างนั้น
อืมอืมอืมได้เดี๋ยวจะไปก่อม็อบให้
อืม เอาเลยค่ะ
<laughs> ครับครับ
ยุขอบคุณค่ะคุณเรืองวิทย์สวัสดีนะคะ
ครับครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
เรามาปิดท้ายด้วยทิปส์การออมโดยธนาคาร CIMB ไทยค่ะคือเมื่อนึกถึงการออมเนี่ยส่วนมากก็จะนึกถึงเป็นส่วนตัวเป็นบุคคลแต่ว่ามีกิจกรรมที่จะทำให้ทุกคนสนุกคือออมร่วมกันนะคะก็อาจจะเป็นเพื่อนร่วมงานหมู่เพื่อนพ้องที่สนิทนะคะก็อย่างเช่นถ้าเป็นที่ทำงานเนี่ยจะมีกระปุกสักใบหนึ่งหรือกระเป๋าสักใบกำหนดกติกาค่ะอิงกับมาตรฐานการทำงานเช่นว่าคุณรัชพลมาสายหยอดเข้าไป10 บาท
อืม อืม แหม อันนี้ก็โอ้ อ้าว
ลืมปิดเสียงโทรศัพท์
มันจะหยอดกันไหมล่ะ
<laughs> ลืมปิดเสียงโทรศัพท์ตอนประชุมหยอด5บาทนะคะก็แล้วแต่แต่ละออฟฟิศเนี่ยอาจจะมีกติกาที่ต่างกันนะคะเพราะว่าการทำงานนั้นไม่เหมือนกันแต่ก็เป็นสุขสนุกนะ
อืม อืม พอ ครบระยะเวลาก็เปิดมาแบ่งกัน
<laughs> ก็อาจจะมาแบ่งกัน
ไอ้คนมาสายก็นึกน้ำตาตกในใจโอ้ยหยอด10 บาทเงินกูตั้งนาน
เราทั้งนั้น เออหรือไม่ก็เอาเงินไปรับประทานอาหารกัน
ไม่ผมเพิ่งเห็นใน Facebook มีคนเขาทำอย่างนี้
ค่ะ
เขาทำกระปุกของใครของมัน
อ่า
สมมติว่าคุณสรินาผมแล้วก็มีเพื่อนอีกคน ไปกินอาหารกลางวัน
อืม
ด้วยเงินจำนวนเท่าไหร่ก็แล้วแต่นะ
อืม
พอกลับมาเนี่ยใช้เงินจำนวนเท่ากันหยอดใส่กระปุก
ค่ะ
แล้วเขาบอกว่าเนี่ยเขาทำอย่างเงี้ยพอครบปีเนี่ยได้คนละ
อืม
3-4 หมื่น
อืมเฉพาะค่าอาหารกลางวัน
แค่อาหารกลางวันนะ แต่นี้มันก็จะทำให้เวลาไอ้นั่นจะกินก็ต้องคิดไงเพราะว่าใส่เข้าไปแล้วมันจะต้องมาใส่เบิ้ลต่อ
คิดคิด โหจริงๆถ้าเป็นค่าเสื้อผ้านะคุณเอ้ยรับรอง ร่ำรวยกันเลยโดยเฉพาะสาวๆต้องขอบคุณธนาคาร CIMB ไทยค่ะสำหรับทิปส์การออมวันนี้วันพรุ่งนี้กลับมาคุยกันต่อนะคะสวัสดีค่ะ
ครับ สวัสดีครับ
ปฏิบัติการพลิกชีวิต Money Makeover สนับสนุนโดยกองทุน BC เนียการลงทุนเพื่อความต่อเนื่องของทุกความสุข กองทุนบัวหลวง 026746488 กด 8 ลงทุนในกองทุนรวมโทร 026575757 บลจ.กรุงศรีเรื่องเงินเรื่องง่ายบลจ.ทหารไทยคู่ชีวิตการลงทุนโทร 1725 วางแผนการเงินวางแผนชีวิตวางแผนอย่างมั่นใจกับนักวางแผนการเงิน CFP ธนาคาร CIMB ไทยจำกัดมหาชน 026267777 บริษัทไทยเบเวอเรจจำกัดมหาชน The Circle of Happiness
เวลาลงทุนความสำเร็จที่ได้รับต่อเนื่องและนานพอคือสิ่งสำคัญกองทุนบัวหลวงมีความสำเร็จตลอด 23 ปีที่ผ่านมาล่าสุดกับ 6 รางวัลกองทุนรวมยอดเยี่ยมได้แก่บัวแก้วบัวแก้ว 2 บัวหลวงตราสารทุน RMF บัวหลวง LTF บัวหลวง LTF 75 จากการเงินธนาคารและบัวหลวงตราสารหนี้ RMF จาก Morningstar Thailand ธนาคารกรุงเทพโทร 1333 กองทุนบัวหลวงโทร 026746488 กด 8 การลงทุนมีความเสี่ยงผู้ลงทุนควรศึกษาข้อมูลคู่มือภาษีก่อนการตัดสินใจลงทุนผลการดำเนินงานในอดีตไม่ได้ยืนยันถึงผลการดำเนินงานในอนาคต
กลับมาอีกครั้งกับงานตลาดนัดกองทุนรวม Mutual Fund Fair มือเก๋ามาได้หน้าใหม่มาดี เลือกลงทุนกับกองทุนที่ถูกใจ เริ่มง่าย 1,000 บาทก็ลงทุนได้ พร้อมรับโผกองทุนสำหรับมือใหม่ Your First Fund ซื้อขายสะดวกกับบลจชั้นนำ 15 แห่ง พร้อมสั่งซื้อขายออนไลน์ได้ในงาน ที่สุดกับสัมมนาเนื้อหาเด็ดของกูรูกองทุนตลอด 2 วัน งานตลาดนัดกองทุนรวม Mutual Fund Fair ศุกร์ที่ 29 และเสาร์ที่ 30 สิงหาคมนี้ 10 โมงเช้าถึง 5 โมงเย็นที่ตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทย จัดโดยโครงการให้เงินทำงานผ่านกองทุนรวม
เวลาลงทุนความสำเร็จที่ได้รับต่อเนื่องและนานพอคือสิ่งสำคัญกองทุนบัวหลวงมีความสำเร็จตลอด 23 ปีที่ผ่านมาล่าสุดกับ 6 รางวัลกองทุนรวมยอดเยี่ยมได้แก่บัวแก้วบัวแก้ว 2 บัวหลวงตราสารทุน RMF บัวหลวง LTF บัวหลวง LTF 75 จากการเงินธนาคารและบัวหลวงตราสารหนี้ RMF จาก Morningstar Thailand ธนาคารกรุงเทพโทร 1333 กองทุนบัวหลวงโทร 026746488 กด 8 การลงทุนมีความเสี่ยงผู้ลงทุนควรศึกษาข้อมูลคู่มือภาษีก่อนการตัดสินใจลงทุนผลการดำเนินงานในอดีตไม่ได้ยืนยันถึงผลการดำเนินงานในอนาคตเวลาลงทุนความสำเร็จที่ได้รับต่อเนื่องและนานพอคือสิ่งสำคัญกองทุนบัวหลวงมีความสำเร็จตลอด
กลับมาอีกครั้งกับงานตลาดนัดกองทุนรวม Mutual Fund Fair มือเก๋ามาได้หน้าใหม่มาดี เลือกลงทุนกับกองทุนที่ถูกใจ เริ่มง่าย 1,000 บาทก็ลงทุนได้ พร้อมรับโผกองทุนสำหรับมือใหม่ Your First Fund ซื้อขายสะดวกกับบลจชั้นนำ 15 แห่ง พร้อมสั่งซื้อขายออนไลน์ได้ในงาน ที่สุดกับสัมมนาเนื้อหาเด็ดของกูรูกองทุนตลอด 2 วัน งานตลาดนัดกองทุนรวม Mutual Fund Fair ศุกร์ที่ 29 และเสาร์ที่ 30 สิงหาคมนี้ 10 โมงเช้าถึง 5 โมงเย็นที่ตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทย จัดโดยโครงการให้เงินทำงานผ่านกองทุนรวมกลับมาอีกครั้งกับงานตลาดนัดกองทุนรวม
23 ปีที่ผ่านมาล่าสุดกับ 6 รางวัลกองทุนรวมยอดเยี่ยมได้แก่บัวแก้วบัวแก้ว 2 บัวหลวงตราสารทุน RMF บัวหลวง LTF บัวหลวง LTF 75 จากการเงินธนาคารและบัวหลวงตราสารหนี้ RMF จาก Morningstar Thailand ธนาคารกรุงเทพโทร 1333 กองทุนบัวหลวงโทร 026746488 กด 8 การลงทุนมีความเสี่ยงผู้ลงทุนควรศึกษาข้อมูลคู่มือภาษีก่อนการตัดสินใจลงทุนผลการดำเนินงานในอดีตไม่ได้ยืนยันถึงผลการดำเนินงานในอนาคตเวลาลงทุนความสำเร็จที่ได้รับต่อเนื่องและนานพอคือสิ่งสำคัญกองทุนบัวหลวงมีความสำเร็จตลอด
Mutual Fund Fair มือเก๋ามาได้หน้าใหม่มาดี เลือกลงทุนกับกองทุนที่ถูกใจ เริ่มง่าย 1,000 บาทก็ลงทุนได้ พร้อมรับโผกองทุนสำหรับมือใหม่ Your First Fund ซื้อขายสะดวกกับบลจชั้นนำ 15 แห่ง พร้อมสั่งซื้อขายออนไลน์ได้ในงาน ที่สุดกับสัมมนาเนื้อหาเด็ดของกูรูกองทุนตลอด 2 วัน งานตลาดนัดกองทุนรวม Mutual Fund Fair ศุกร์ที่ 29 และเสาร์ที่ 30 สิงหาคมนี้ 10 โมงเช้าถึง 5 โมงเย็นที่ตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทย จัดโดยโครงการให้เงินทำงานผ่านกองทุนรวมกลับมาอีกครั้งกับงานตลาดนัดกองทุนรวม
23 ปีที่ผ่านมาล่าสุดกับ 6 รางวัลกองทุนรวมยอดเยี่ยมได้แก่บัวแก้วบัวแก้ว 2 บัวหลวงตราสารทุน RMF บัวหลวง LTF บัวหลวง LTF 75 จากการเงินธนาคารและบัวหลวงตราสารหนี้ RMF จาก Morningstar Thailand ธนาคารกรุงเทพโทร 1333 กองทุนบัวหลวงโทร 026746488 กด 8 การลงทุนมีความเสี่ยงผู้ลงทุนควรศึกษาข้อมูลคู่มือภาษีก่อนการตัดสินใจลงทุนผลการดำเนินงานในอดีตไม่ได้ยืนยันถึงผลการดำเนินงานในอนาคตเวลาลงทุนความสำเร็จที่ได้รับต่อเนื่องและนานพอคือสิ่งสำคัญกองทุนบัวหลวงมีความสำเร็จตลอด
Mutual Fund Fair มือเก๋ามาได้หน้าใหม่มาดี เลือกลงทุนกับกองทุนที่ถูกใจ เริ่มง่าย 1,000 บาทก็ลงทุนได้ พร้อมรับโผกองทุนสำหรับมือใหม่ Your First Fund ซื้อขายสะดวกกับบลจชั้นนำ 15 แห่ง พร้อมสั่งซื้อขายออนไลน์ได้ในงาน ที่สุดกับสัมมนาเนื้อหาเด็ดของกูรูกองทุนตลอด 2 วัน งานตลาดนัดกองทุนรวม Mutual Fund Fair ศุกร์ที่ 29 และเสาร์ที่ 30 สิงหาคมนี้ 10 โมงเช้าถึง 5 โมงเย็นที่ตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทย จัดโดยโครงการให้เงินทำงานผ่านกองทุนรวมกลับมาอีกครั้งกับงานตลาดนัดกองทุนรวม
23 ปีที่ผ่านมาล่าสุดกับ 6 รางวัลกองทุนรวมยอดเยี่ยมได้แก่บัวแก้วบัวแก้ว 2 บัวหลวงตราสารทุน RMF บัวหลวง LTF บัวหลวง LTF 75 จากการเงินธนาคารและบัวหลวงตราสารหนี้ RMF จาก Morningstar Thailand ธนาคารกรุงเทพโทร 1333 กองทุนบัวหลวงโทร 026746488 กด 8 การลงทุนมีความเสี่ยงผู้ลงทุนควรศึกษาข้อมูลคู่มือภาษีก่อนการตัดสินใจลงทุนผลการดำเนินงานในอดีตไม่ได้ยืนยันถึงผลการดำเนินงานในอนาคต 674 6488 กด
Mutual Fund Fair มือเก๋ามาได้หน้าใหม่มาดี เลือกลงทุนกับกองทุนที่ถูกใจ เริ่มง่าย 1,000 บาทก็ลงทุนได้ พร้อมรับโผกองทุนสำหรับมือใหม่ Your First Fund ซื้อขายสะดวกกับบลจชั้นนำ 15 แห่ง พร้อมสั่งซื้อขายออนไลน์ได้ในงาน ที่สุดกับสัมมนาเนื้อหาเด็ดของกูรูกองทุนตลอด 2 วัน งานตลาดนัดกองทุนรวม Mutual Fund Fair ศุกร์ที่ 29 และเสาร์ที่ 30 สิงหาคมนี้ 10 โมงเช้าถึง 5 โมงเย็นที่ตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทย จัดโด
8 การลงทุนมีความเสี่ยงผู้ลงทุนควรศึกษาข้อมูลคู่มือภาษีก่อนการตัดสินใจลงทุน ผลการดำเนินงานในอดีตไม่ได้ยืนยันถึงผลการดำเนินงานในอนาคต
กลับมาอีกครั้งกับงานตลาดนัดกองทุนรวม Mutual Fund Fair มือเก๋ามาได้หน้าใหม่มาดี เลือกลงทุนกับกองทุนที่ถูกใจ เริ่มง่าย 1,000 บาทก็ลงทุนได้ พร้อมรับโผกองทุนสำหรับมือใหม่ Your First Fund ซื้อขายสะดวกกับบลจชั้นนำ 15 แห่ง พร้อมสั่งซื้อขายออนไลน์ได้ในงาน ที่สุดกับสัมมนาเนื้อหาเด็ดของกูรูกองทุนตลอด 2 วัน งานตลาดนัดกองทุนรวม Mutual Fund Fair ศุกร์ที่ 29 และเสาร์ที่ 30 สิงหาคมนี้ 10 โมงเช้าถึง 5 โมงเย็นที่ตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทย จัดโดยโครงการให้เงินทำงานผ่านกองทุนรวม